สวัสดีครับ มื้อนี้แม่กับมารวยจะพามาเลาะไฮ่เด้อครับ ไปหาเลี้ยงงัวครับ เอา ว่าจะมาเลี้ยงงัว งัวคือจั่งแล่นหัวเสียบไปแล้วล่ะครับ มารวยก็พือปีกสามเทื่อหนึ่ง งัวก็ตื่นเพราะงัว มารวยก็ตื่นเพราะมารวยครับ พาขนุนกับมารวยมาเลาะแบบนี้ โอ้ย จั่งแม่นมีความสุขคักซะครับ ขนุนก็ดีใจหลาย ก็จักว่าแล่นตำป่าตำดงไปไสครับ ส่วนมารวยมาพ้อบรรยากาศจั่งซี้ โอ้ย จั่งแม่นสดชื่นคักซะครับ แนมไปไสก็เขียวขจีชุ่มชื่นคัก มารวยกับขนุนก็วนเวียนอยู่ในคอกงัวนี่ล่ะครับ แต่ว่าส่วนงัวนั่นบ่ ตื่นมารวย จักว่าแล่นตำป่าตำเมืองไปไสล่ะครับ พุ้นเข้าป่าไปแล้ว มาแต่ละเทื่อนี่งัวเพิ่นก็ตื่นสะเดอสะเดิดไปเลยล่ะครับ ส่วนมารวยนั่นบ่ครับ มาหม่องจั่งซี้ก็บ่ลืมโทรศัพท์คือเก่าล่ะครับ จักว่าแชทจักว่าไลน์เด้ง
โอ้ย
แต่ว่าก็พอดีเลยล่ะครับ ถือโอกาสให้ขนุนได้ออกกำลังกายในโตเลย เพราะว่าขนุนนี่อ้วนคัก หลายๆ คนน่ะก็มาคอมเมนต์เนาะครับว่าขนุนท้องบ่ เป็นหยังคืออ้วนแท้ บ่แม่นเด้ครับ ที่จริงอะ ขนุนน่ะบ่ได้ท้อง แต่ว่าขนุนแค่กินหลาย กินแล้วก็นอน นอนแล้วก็กินครับ เว้าง่ายๆ ก็ขี้คร้านนั่นล่ะครับ มันบ่มีไผขยันสู้มารวยได้ดอกครับ บ้านหลังนี้ <laughs> นั่น เว้าแล้ว มารวยก็มักบรรยากาศแบบนี้หลาย ก็จนบ่อยากกลับเลยครับ แม่คุมกลับ มารวยก็บ่อยากกลับเนาะ มารวยก็อยากย่างเล่นชมบรรยากาศซะก่อน ขนุนก็แฮ่งบ่อยากกลับคัก แฮ่งเลาะไปไกลกว่ามารวยพุ้นน่ะ แต่ว่าก็ถึงเวลาต้องกลับละครับ เพราะว่ามื้อนี้พ่อเบิดกับแม่ป๋ากับยายตุ่มพากันมาต่อยบักพร้าวครับ มารวยบ่ทันได้ไปซอยอยู่ เดี๋ยวมารวยไปเบิ่งเพิ่นต่อยบักพร้าวก่อนเด้อครับ จะต่อยบักพร้าวไปเฮ็ดขนมกันครับ พุ้นเพิ่นพากันต่อยบักพร้าวอยู่ทวนๆ มารวยไปเบิ่งก่อนเด้อครับ